ไม่ว่าปรากฏการณ์ใดๆจะเกิดขึ้นก็ตาม เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือไม่ทุกข์ หรือ ไม่ว่าปรากฏการณ์ใดๆจะเกิดขึ้นก็ตาม เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือกำหนดรู้ทุกข์ และไม่เอาเป็นเอาตายกับทุกข์ กำหนดรู้ว่าขณะนี้ฉันกำลังมีความทุกข์อยู่นะ กำหนดรู้ว่าตอนนี้ฉันกำลังมีความเครียดอยู่นะ กำหนดรู้ว่าตอนนี้ฉันกำลังมีความกลุ้มอยู่นะ แล้วก็ไม่ต้องไปซ้ำเติมความทุกข์ความเครียดความกลุ้ม ผ่อนลมให้ใจยาวๆลึกๆค่อยๆผ่อนลมให้ใจออก ลมให้ใจเข้าลมให้ใจออก จะกำหนด อะไรก็แล้วแต่เช่น เราเป็นพุทธเราก็กำหนดถึงพระพุทธเจ้า ว่าพุทโธ พุทโธ เราจะได้ไม่ต้องมีความรู้สึกพุทโธพุทโธพุทโธ คือไม่ต้องไปตั้งคำถามอะไรกับโลก ขอให้อยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธเป็นอารมณ์ สำหรับชาวพุทธก็คือนัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า พระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ยอมรับปรับใจ ให้จิตของเราให้ใจของเรา เป็นหนึ่งเดียวอยู่กับสิ่งที่เราเคารพสูงสุด บางคนอาจจะไม่ได้นับถือศาสนาใด แต่เรามีอุดมการณ์อุดมคติ มีมโนสัญเจตนาหารในเรื่องใดก็แล้วแต่ จง โน้มนำกระแสจิตของเราเนี่ยไปสู่ มโนคติ ปณิธาน ความตั้งใจมั่นในเรื่องนั้นๆและในที่สุดเราก็จะประคับประคองตนเองเนี่ย ให้เป็นคนที่มีความสามารถ ในการ อยู่ได้ท่ามกลางความผันผวนปรวนแปรกับโลกและชีวิต ฝากบอกกับท่านทั้งหลายไว้ด้วย เราจะอยู่ได้ท่ามกลางความผันผวนปรวนแปรกับโลกและชีวิต โลกนี้หมุนกว้างอยู่กลางฟ้า สรรพสัตว์นานาไม่หยุดนิ่ง โลกนี้หมุนไวไม่ประวิง สรรพสิ่งหมุนวนไม่ทนนาน พึงเรียนรู้ลีลาประสาโลก ทั้งสุขโศกที่เวียนวงในสงสาร จงศึกษาทุกบทปรากฏการณ์ และเบิกบานอยู่กับโลกอย่าโศกเลย บทกวีนี้มอบให้กับคนที่กำลังมีความกลุ้มความเครียด การที่เรามีความทุกข์ กับ เหตุการณ์ต่างๆนั่นแสดงว่าเป็นความผิดพลาดบกพร่อง ในการวางจิตวางใจของเรา จิตของเราไปยึด ว่าไม่น่าจะเป็นเช่นนั้น ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น อันนั้นก็คือ ปัญหาที่เราจะต้องจัดการกับความผิดพลาดบกพร่อง ในใจของเราในตัวของเรา ถ้าใครมาทำให้เราโกรธ คนคนนั้นเนี่ย ไม่มีความผิดแต่ประการใดแต่ความผิดอยู่ที่เราไปโกรธ พอจะเข้าใจไหม ถ้าใครเขาพยายามทำให้เราโกรธ แต่เราไม่โกรธ เขาคนนั้นก็คือคนที่กำลังถ่มน้ำลาย รดฟ้า และปาธุลีทวนลม ฝากบอกพี่น้องไว้อย่างสำคัญเนี่ย เขาคนนั้นกำลังเป็นคนที่ถ่มน้ำลายรดฟ้า ปาธุลีทวนลม ไม่ควรที่เราท่านทั้งหลาย จะ ไปเอาเรื่องราวภายนอก มาเป็นอารมณ์และปล่อยให้ใจเราจ่อมจมไปกับ การกระทำของคนอื่น คืออย่าให้ คนอื่นเนี่ยต้องเป็นดวงจันทร์ แล้วเราเองเนี่ยกลายเป็นน้ำขึ้นน้ำลงนะ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยมีอิทธิพลทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง ถ้าคนอื่นที่แสดงออกอย่างไรก็แล้วแต่ มีผลต่อใจ ของเราที่มีอาการน้ำขึ้นน้ำลง แสดงว่า เรากำลังทำให้คนอื่นมีความสูงส่งเสมือนหนึ่งเป็นดวงจันทร์ แล้วเราเองเนี่ยก็กลายเป็นน้ำขึ้นน้ำลง มีบทกวีกล่าวไว้ว่า เป็นผู้ใหญ่ ต้องทำใจให้มั่นคง อย่าขึ้นขึ้นลงลงล่องล่องลอยลอยในน้อยใหญ่ๆ เสียสมบัติพัสถานสักปานใด อย่าเสียใจใสแจ๋วก็แล้วกัน